นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายลงพื้นที่ไปดับไฟที่ชาวบ้านเผาตอซังและฟางข้าวในที่นาของชาวบ้านเลยอยู่ที่บ้านไผ่ตำบลกลางใหญ่อำเภอเขื่องในนะคะหลังได้รับแจ้งว่าเกิดไฟลุกลามกินพื้นที่บริเวณกว้างหลายสิบไร่แล้วก็ทำให้เกิดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานติดต่อกันมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์ส่งผลกระทบกับประชาชนค่ะ
อืม
สอบถามชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าการเผาครั้งนี้นอกจากเป็นการเผาตอซังที่เหลือจากการทำเกษตรกรรมแล้วชาวบ้านต้องการจับหนูในนาเอาไปขายค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดก็เลยสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านหากพบการเผาในพื้นที่ใดเจ้าของที่นาอาจถูกดำเนินคดีฐานฝ่าฝืนคำสั่งห้ามเผาเศษวัชพืชของจังหวัดนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอย่างที่คุณธีรเดชว่าไว้จริงๆขนาดพื้นที่นา
ครับ อืม
ก็ยังมีการเผากันเลยเพื่อหาหนูนาเอาไปขายค่ะ
ส่วนใหญ่ฮะก็เป็นฝีมือของมนุษย์นะครับแล้วทีนี้ฮะทางการเขาบอกว่าต้องสั่งให้ มีการเตรียมรถน้ำของหน่วยงานท้องถิ่นไว้ดับไฟป่า เนื่องจากว่าอำเภอเขื่องในครับมีจุดฮอตสปอตหรือว่าจุดความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ต่อเนื่องมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว แล้วสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่า จากการตรวจสอบวัดก็พบว่ามีค่าเกินเกณฑ์มาตรฐานถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับในพื้นที่ ห้า อำเภอด้วยกัน สาเหตุเกิดจากกระแสลมพัดฝุ่นละอองมาจากประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้ง มีการจุดไฟเผาเพื่อเก็บหาของป่าตามป่าอนุรักษ์ และป่าสงวนแห่งชาติรวมทั้งเผาวัชพืชตามชุมชนด้วยนะฮะ นี่ครับต้องลงพื้นที่ไปถึงขนาดนี้เลยนะฮะ